สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะ มาถึงทุกวันนี้นะคะ แล้ววันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรดีอ่ะ เราจะพูดกันเรื่องว่ากฎแรงดึงดูด ที่นำพาไปสู่การหลงรักของเขา หรือทำให้เขาตกหลุมรักอยู่ มันจะต้อง ผสานกันยังไง หรือมันต้องทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตอธิบาย เอ็น แอล พี ก่อน เอ็น แอล พี ก็คือกระบวนการเรียนรู้ที่เราจะต้องปล่อยโฟลว์อารมณ์ให้อยู่ในแดนของ peak step peak step ก็คือคุณจะต้องอยู่ใน fulfill ที่ ตื่นเต้นดีใจมีความสุขเชื่อใจปล่อยวาง นี่คือ fulfill ที่จะดึงดูดความรักได้ดี ไม่ใช่เศร้า ไม่ใช่กลัว ไม่ใช่แพ้ ไม่ใช่ล้มเหลว ไม่ใช่หน่อย นะคะ ต้อง fulfill peak state ในด้าน positive ให้ได้ เมื่อคุณ fulfill แบบนั้นได้ คุณต้องสร้างจินตนาการเป็น คุณต้องเชื่อในเซนส์ อย่าเชื่อในใคร แล้วคุณจะต้องเป็นคนที่ action ปฏิบัติ คือมีกระบวนการสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา ก็คือการโปรแกรมตัวเอง ในกระบวนการที่จะต้องให้กฎแรงดึงดูดทำงาน เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งที่จะทำให้เขาหลงรักก็คือ คนที่จะใช้กฎแรงดึงดูดทำให้คนคนหนึ่งรักเราได้ คุณจะต้องเหยียบอยู่ในลูกของคำว่าหลงรักตัวเองแบบเอาอยู่หรือยัง ฉะนั้นถ้าหลงรักตัวเองแบบเอาอยู่ก็คือ สะกดอารมณ์ตัวเองได้อะสะกดความฟุ้งตัวเองได้อะกดข่มความรู้สึกตัวเองที่มันป่วงได้อะ อันนั้นคือการเอาอยู่ในอารมณ์ตัวเอง ก็คือหลงรักตัวเองนั่นเอง คุณจะไม่ทำให้ร่างกายนี้เศร้านานทุกนาน ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ ถือว่าคุณใช้กฎ peak step นี้ได้ดีมากนะคะ peak step นี้สำคัญกับ จะทำให้อยู่มีออร่า มีเสน่ห์ มีความแพรว มีความสวยขึ้น charming ที่แบบว่าใครเห็นต้องสะกดอ่ะ มันต้องมาจากตรงนี้ก่อนก็คือ peak step ของการหลงรักตัวเอง นั่นคือจุดแข็งมากๆ สายแข็งที่ยูต้องสร้าง ทั้งข้างในและข้างนอกของยูให้มันแข็งแกร่ง สำคัญนะ และคุณต้องเป็นคนฝึกนะคะทุกคน ฝึกนะคะทุกคน อันที่สองก็คือ คุณรู้ไหมคะว่าการที่คุณจะทำให้ คนคนหนึ่งเริ่ม เริ่มรักได้ คุณต้องเปิดประตูหัวใจเขาให้ได้ อะไรคือกุญแจที่จะไปเปิดประตูหัวใจเขา นั่นก็คือ การทำคะแนน ให้ได้แต้มทุกวัน อย่างน้อยวันละหนึ่งแต้มในการแชทในการคอล นั่นก็คือการสร้างแต้มสกอร์ขึ้นมาว่า วันนี้เราได้ติดลบหรือ ได้บวก ในการเสวนาหรือความสัมพันธ์ของคุณ เพราะฉะนั้นการที่นะ มีการเช็คตลอดว่าเราคุยมากไปไหมน้อยไปไหมได้แต้มไหม หรือติดลบหรือคุย negative หรือประชดไปหรือเอาแต่ใจไป มันสำคัญในการเช็คว่าแต่ละวันเรามีการ manage ความรักเราเป็นระบบ สำคัญนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นระบบกับการจัดระบบความรักคุณได้เนี่ย มันสำคัญมากที่คุณจะได้แต้ม deep ลงไปที่ subconscious mind เพราะปกติจิตมนุษย์จะอยู่แค่จิตสำนึก แต่ถ้าคุณทำงานไปที่จิต subconscious mind หรือจิตใต้สำนึกได้ เขาจะจำเรานาน ฉะนั้นอะไรคือสิ่งที่จะทำให้เขาจำเรานาน สำคัญมากที่ปาก และการแชท เขาบอกว่าผู้หญิงที่ปากบนปากล่าง นอกจากจะอิ่มสวยได้รูปแล้ว และผู้ชายเชื่อว่าผู้หญิงที่ปากอิ่มแบบนี้ คือผู้หญิงที่เก่งทุกเรื่องแล้ว มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆแล้ว เธอยังจะต้องพูดเป็น แชทเป็น เก็บแต้มสกอร์ของคะแนนการ เอาอยู่ด้านการสื่อสารให้เป็น นั่นแสดงว่าทุกครั้งที่เราจะสื่อสารกับเขา จงเตรียมพร้อม มันจะได้แค่ มันจะได้แค่ความสนุกความทะลึ่งหรือได้คะแนนหรือไม่ได้คะแนนก็ตาม แต่ในวันหนึ่งหนึ่งคุณจะต้องเตรียมพร้อม และอย่าคาดหวังจนทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ หรืออย่าไป แบบว่าบีบคั้นตัวเองหรือรอคอยมากไป มันเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นอยู่ในโฟของคำว่าอิสระ เบาบาง และปล่อยวาง ในทุกช่วงของการ สนทนาเสวนา เพราะผู้ชายจะเกิดความรักเมื่อเขาอยู่ใน fulfill ที่อิสระ อยู่ใน fulfill ที่ไม่กดดันหรือไม่เร่ง speed จนเกินไป เพราะฉะนั้นข้อหนึ่ง เป็นแบบ ที่อยู่ในพื้นที่ตัวเองแล้วเนี่ย ข้อสองเนี่ยคุณจะต้องมา อยู่ใน อยู่ในส่วนของการจัด manage การพูดการเสวนาการแชทให้ดีนะจ๊ะทุกคน อันที่สามนะคะทุกคนก็คือทำโฟความคล้าย ให้เกิดขึ้น โฟความคล้ายเนี่ย คล้ายเช่นเขาชอบอ่านหนังสือ คล้ายเช่นเขาบ้างาน คล้ายเช่นเขารักงาน คล้ายเช่นเขา มีวินัย คล้ายเช่นเขาขยัน คล้ายเช่นเขาชอบเที่ยวชอบกิน ชอบออกกำลังกายหรือชอบ ทำอะไรที่เป็นพิเศษ เราจะต้องมีมุมความคล้ายเขา ถ้าจะบอกว่าให้ไปเฟกทำมันก็ไม่ควรใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างมุมแบบนี้ขึ้นมาให้ให้เกิดขึ้น หรือที่เรียกว่า คู่บุญกันแล้วหรือคู่ twin flame กันแล้วมันจะคล้ายกันโดยอัตโนมัติเนี่ยคุณลองไปเช็คดู ถ้าคุณและเขามีความคล้ายอยู่บ้าง โดยอัตโนมัติ มีโอกาสสูงที่เขาจะตกหลุม เพราะเขาจะรู้สึกถึง ความคล้ายอาจจะคล้ายคุณแม่เขา อาจจะคล้ายโดยบังเอิญ อาจจะคล้ายโดยรูปร่างหน้าตาก็ได้ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะบอก detail ทุกคู่ให้เหมือนกันได้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณและเขามีความคล้ายสิ่งเหล่านี้อยู่ ชอบไป drink ชอบไปดินเนอร์ ชอบไปฟังเพลง คือก่อนที่จะมาคบกันแล้วคุณเป็นของคุณทั้งคู่ แต่มันกลับคล้าย นี่คือกฎแรงดึงดูดทำงานที่จูนคุณทั้งคู่มาให้แบบ เจอกันในความคล้าย เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกถึงความคล้ายตรงนี้ได้ เขาจะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากขึ้น หรือคุณแบบน่าสนใจมากขึ้น นั่นคือเหตุผลถ้าเขาสามารถพูดออกมาได้ว่าเออเราคล้ายกัน เรามีเคมีเหมือนกันเลย เรามีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกันเลย เรามีบางสิ่งบางการบางอย่างที่คลิกกันจังเลย มีโอกาสสูงที่คุณจะถูกเขาหลงรัก และมีโอกาสสูงที่คุณจะถูกเขาเลือกเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นภรรยา เพราะ ตัวนี้มันจะทำให้มนุษย์ไม่ยากที่จะอยู่ด้วยกันในโลกอนาคต เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ขาดตัวนี้มากเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสสูงที่มนุษย์จะดิโว ฉะนั้นความคล้ายเนี่ย มันจะคล้ายโดยบังเอิญกับคล้ายโดยสร้างขึ้น ฉะนั้น เราก็ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันเกิดขึ้น ถ้าคุณชอบเขา เพราะมันจะมีผลต่อความสุข มันจะมีผลต่อการสนุก มันจะมีผลต่อการสอดคล้องในการสนทนาในโลกอนาคต ก็ฝากไว้ให้คิดว่าถ้าจะทำให้เขาตกหลุมรัก ทุกกระบวนการที่อยู่จะไปเปิดประตูหัวใจเขา อยู่จะต้องแข็งแกร่งพอ และอยู่จะต้องเป็นคนทั้ง หาจุดอ่อนจุดแข็งให้เจอ แล้วก็เป็นคนทั้งมีกระบวนการที่สร้างมันขึ้นมา แล้วก็ take action พัฒนาตัวเองนะทุกคน อยากได้สิ่งไหน ต้อง มองหาโอกาส มองให้เห็นโอกาสว่าเรา ควรจะไปต่อยังไง ครูเชื่อแน่ว่าทุกคนเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองเสมอ นะคะ ฝากไว้ เชื่อว่าทุกคนจะ success ในความรักค่ะ